สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านครับ พบกับช่องปรมาจารย์หุ้นนะครับ กับโค้ชนิกนะครับ คลิปนี้ก็เป็น SET ร้อย The Series ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มือใหม่ดูได้ มือเก๋าดูดี ดูพื้นฐาน และกราฟเทคนิคง่ายนิดเดียว ก็เป็นคิวของหุ้น sabuy นะครับ หุ้น sabuy ก็ชื่อบริษัทสบายเทคโนโลยีจำกัด จะเป็นยังไงก็รับชมกันได้เลยครับผม โอเค ปกตินะครับ เวลาผมเลือกหุ้น หรือผมจะซื้อหุ้นนะครับ ผมจะดูอยู่สองอย่างนะครับ คือในส่วนของ ปัจจัยพื้นฐานของหุ้นตัวนั้นๆนะครับ หรือว่า อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของการดูกราฟเทคนิคนะครับ เพื่อดูจุดซื้อจุดขายว่าหมดรอบหรือยัง หรือรอบใหม่มาแล้ว นะครับ อ่าโอเค ก็ก่อนอื่นก็ จะไปดูในส่วนของปัจจัยพื้นฐานก่อน ปัจจัยพื้นฐานก็จะดูสองอย่างนะครับ ในส่วนของงบการเงินกับธุรกิจนะครับ อ่าเริ่มจากเรามาดูงบการเงินก่อนละกันนะครับ สบายนะครับ ก็หลักๆเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับ เทคโนโลยี ซึ่งรายได้ก็จะ ไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ รายได้ของเทคโนโลยีค่อนข้างที่จะหวือหวานะครับ คือถ้าโตอ่ะมันก็จะโตมากๆไปเลยนะครับ หรือถ้าจะลดลงก็จะลดลง มากๆไปเลยนะครับ โอเค ในส่วนของกำไรสุทธิก็ เติบโตขึ้นนะครับ จาก อ่า ไอ้กำไรสุทธิอ่าจากห้าสิบเจ็ดล้านก็เป็นหนึ่งร้อยสองนะครับ แล้วก็ปีหกสี่ก็สองร้อยสิบสามนะครับ ปีหกห้าก็กระโดดมา หนึ่งพันสี่ร้อย แต่สังเกตดูว่าปีหกห้าจะมีในส่วนของกำไรจากกิจกรรมอื่นขึ้นมา ค่อนข้างเยอะนะ ถ้าคน อ่านงบทั่วไปนะครับ แบบไม่ได้ดูว่ามีกำไรอื่นก็จะนึกว่ามันเติบโตเยอะเนาะ จากสองร้อย สิบสามขึ้นเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย ใช่ไหม อ่า จากปีหกสี่อ่ะ สองร้อยสิบสามขึ้นเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย ก็จะคิดว่างบดีมาก ทำไมถึงราคาหุ้นปีหกสี่ ยี่สิบสี่จุดเจ็ด แล้วปีหกห้าลงมาสิบเอ็ด ลงมาตั้งครึ่งหนึ่งใช่ไหม ทั้งๆที่ อ่า ผลกำไรดีนะครับ ก็กำไรจากกิจกรรมอื่นก็อาจจะเป็นการขายสินทรัพย์หรือเปล่าใช่ไหมครับ หลักๆอ่ะ ถ้าเป็นกำไรจาก เอ่อ กำไรจากกิจกรรมอื่นมักจะเป็นการขายสินทรัพย์ นะครับ ไม่ได้มาจากผลการดำเนินงาน ซึ่งส่วนใหญ่เวลาวิเคราะห์ก็จะต้องดูในส่วนของผลกำไรจากผลดำเนินงานเป็นหลัก เพราะมันเป็นกำไรที่เกิดขึ้นจริงนะครับ ที่ไม่ได้เป็นกำไรครั้งจากอ่า มาเป็นครั้งคราวอ่ะนะครับ โอเค ส่วน พี อี นะครับ อ่ะ พี อี ของปีหกสี่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ เยอะมากเกินไปนะครับ พี อี มาตรฐานจริงๆอ่ะ ของหุ้นปกติจะอยู่ที่สิบนะครับ แต่เนื่องจากเป็นหุ้นเทคใช่ไหมพอเป็นหุ้นเทคอ่ะมันก็เล่น พี อี มากได้ แต่อันเนี้ยมันมัน มันมากเกินเบอร์ไปนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านี่มัน มันมากได้แต่ว่าอันนี้มันก็เกินนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วราคาอยู่ ยี่สิบสี่จุดเจ็ด อ่ะสุดท้ายมันก็ต้องลงมานะครับ เพื่อให้ พี อี ลดลงคือถ้าคนที่เขา ตัดสินใจซื้อเพราะ พี อี อ่ะก็มีเยอะนะในตลาดมีค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะมันมันเป็น พื้นฐานเบื้องต้นเลยอ่ะในการคือการดู พี อี อ่ะถ้า พี อี เยอะเขาก็ไม่ค่อยสนใจละนะครับบางทีเขาอาจจะไม่รู้หรอกว่าเป็นหุ้นอะไรแต่เขาเห็น พี อี เยอะอ่ะ เขาก็ไปแล้วนะครับเขาก็ไม่เอาละใช่ไหมก็กลายเป็นว่าความสนใจลดลงนะครับก็ราคาก็ลงมา ยี่สิบสี่จุดเจ็ด ก็เหลือ สิบเอ็ดจุดสาม ไม่ไม่มีอะไรน่าแปลกเลยนะถ้าในตลาดส่วนใหญ่เขาก็ดู พี อี กันใช่ไหมครับ อ่าสมมุติอะสมมุติว่าไม่รู้เป็นหุ้นอะไรอะเขาก็ดู พี อี กันก่อนนะครับ นะก็ ลงมานะครับลงมา พี อี ก็ยังอยู่ใน เกณฑ์ที่มันสูงกว่ามาตรฐานอยู่นะครับอยู่ที่สิบแล้วก็เงินปันผลมันก็ไม่ได้ น่าสนใจที่จะถือนะครับทุนถือ ยี่สิบสี่จุดเจ็ด ถ้าเงินปันผลสัก สามเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย P พี อี เป็นร้อยมันก็ยังพอว่าใช่ไหม นะครับนะแต่ถ้า พี อี ขนาดนี้เงินปันผลมันไม่เยอะอยู่แล้วล่ะนะก็อ่ะโอเค ราคาก็ลงมานะครับ ราคาก็ลงมาอันนี้ถ้าใช้ใช้ พี อี เฉยๆคุณก็รอดแล้วใช่ไหมเห็น พี อี เยอะฉันไม่ซื้อดีกว่าจบนะครับ อ่า ทีนี้เราก็มาดูธุรกิจของเขากันนะครับว่าทำอะไรนะครับ อัตราส่วนทางการเงินถือว่า แย่ตรงเรื่อง พี อี นี่แหละที่ที่มันทำให้มันลงมานะครับแล้วก็ตอนนี้ พี อี ผมว่าก็อืม มันต้องดูธุรกิจเขาด้วยอ่ะแล้วก็ดูกราฟเพราะว่าหุ้นเทคโนโลยีเนี่ย หลักๆนะมันต้องใช้กราฟเป็นหลักนะครับเพราะว่าปัจจัยพื้นฐานมันดูยากมากถ้าสังเกตดูว่านัก พื้นฐานดังๆอ่ะนะครับ อย่าง อ่าวอร์เรน บัฟเฟตต์หรือว่าถ้าในเมืองไทยก็ดอกเตอร์นิเวศใช่ไหมครับเขาจะไม่ค่อยซื้อหุ้นเทคโนโลยีนะครับเพราะมันมาไวไปไวนะนะครับมันไม่ยั่งยืนอ่ะแต่ว่า เวลามันโตเวลาถ้ามันได้มามันมาแบบฟึบเลยอ่ะเนี่ยจาก หนึ่งจุดแปด มา ยี่สิบสี่จุดเจ็ด คือรวยเลยใช่ไหมฮะ โตสิบเท่าเลยแต่ว่าโอกาสเกิดมันค่อนข้างที่จะน้อยนะครับและความเสี่ยงมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ โอเคดูในส่วนของธุรกิจก่อนนะ ธุรกิจนะครับ ก็กดมาที่ข้อมูลหลักทรัพย์ได้เลยนะครับ เขาก็จะอธิบายมาว่าธุรกิจทำอะไรนะครับ อ่ะผมก็สรุปมาให้แล้ว มันเยอะเกินนะ ถ้าจะอ่านอาจจะเยอะไปนะครับ แล้วก็ไม่เข้าใจด้วยนะ นะครับ ก็ผมสรุปมาแล้วนะ เขาทำธุรกิจเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับ ซึ่งทำธุรกิจหลักๆอ่ะหกอย่างนะครับ หลักๆหกอย่างนะ ก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้อ่ะเดี๋ยวผมจะอธิบายไปทีละอย่างเลยนะครับ แล้วก็กดไปที่เว็บสบายนะครับ ที่ผมอยากรู้ก็จะเป็นในส่วนของธุรกิจหลักนี่แหละนะครับ ว่าเขาทำอะไรนะครับ ธุรกิจหลักของเขานะครับ เดี๋ยวสามสี่ห้าหกอ่ะเขาจะเรียกว่าสบาย Eco System เนาะอย่างแรกที่เขาทำนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของธุรกิจ Connect นะครับอ่าธุรกิจ Connect ของเขา อันเนี้ยผมว่าเป็นธุรกิจที่คนรู้จักนะ แล้วก็เป็นรายได้หลักของเขาเลยนะครับ คือเขาจะทำธุรกิจที่เกี่ยวกับอ่าบริการอะบริการนะครับ เพื่อความสะดวกสบายนะของคนในยุคปัจจุบันนะครับที่เขาทำก็จะมีตู้ใช่ไหมที่เรารู้จักกันนะครับเขาก็ใช้ชื่อ Vending Plus นะครับอ่าแล้วเปิดเป็นของสบายนะ เป็นตู้กดน้ำนะครับ หรือเป็นพวกตู้ขายของอัตโนมัติอะนะครับ แล้วก็มีตู้เติมเงินนะครับ ก็ชื่อเติมสบายพลัสนะครับไอ พี เทค นี่ก็คือทำผลิตบัตรเครดิตนะครับ ซึ่งผมว่าไอเนี่ยอ่าค่อนข้างที่จะโอเคนะไอตัวของ พี เทค นะครับ คือเขาผลิตไอบัตรพวกสมาร์ทการ์ดอะนะนะครับ พวกบัตรสมาร์ทการ์ดนะครับ พวกบัตรวีซ่ามาสเตอร์การ์ดอะนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับนะแล้วทำตู้กดน้ำแล้วก็ทำเกี่ยวกับขนส่งนะครับ ซึ่งขนส่งเนี่ย คือเขาหลักๆอะคอนเซปต์ของสบายอะเขาจะใช้เทคโนโลยีเข้าไป เขาจะขายเขาจะขายเทคโนโลยีอะเช่นสมมุติอ่ามันมีบริษัทขนส่งอะที่ใช้บริการของสบายอะคือหน้าร้านอะคุณจะเป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับ คุณจะเป็นชื่ออะไรก็ได้ คุณก็จ้างอ่าบริษัทสบายเนี่ยนะครับ เข้าไปเซตระบบข้างในให้นะ ให้เขาดำเนินธุรกิจให้แต่หน้าร้านก็เป็นชื่อคุณน่ะนะครับ แต่คุณก็จ้างบริษัทสบายมาทำอย่างเงี้ยคอนเซ็ปต์เขาจะเป็นอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะไปวางระบบว่าไอแอปที่ใช้ของ บริษัทคุณจะทำอะไรจะเป็นยังไงแล้วการจัดการของ บริษัทคุณจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อารมณ์เหมือนนับเป็น organizer อะนะแต่เป็นในส่วนของใช้เทคโนโลยีเป็นหลักนะครับ โอเคแล้วเขาก็จะมีในส่วนของ อ่ะซักผ้าหยอดเหรียญนะครับแล้วก็ อ๋อเยอะแยะนะที่เครื่องกดน้ำอะไรพวกเนี้ยนะครับ แล้วก็ เทคโนโลยีเกี่ยวกับ ที่จอดรถนะครับเช่นไอ้พวกที่รางไอ้รางกั้นอะไรเงี้ยหรือว่าเซ็นเซอร์อะไรพวกเนี้ยนะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะนะธุรกิจของsabuyก็ อาจจะงงนะครับอาจจะงงนะ โอเคอันนี้คือธุรกิจแรกของเขานะครับให้อำนวยความสะดวกนะคือการอำนวยความสะดวกนะครับใช้เทคโนโลยีมาช่วยอำนวยความสะดวกให้ ให้ประชาชนนะครับ ธุรกิจที่สองนะครับไอ้ธุรกิจแรกอ่ะเป็นรายได้หลักละนะครับส่วนธุรกิจอื่นๆอ่ะผมมองว่าบางธุรกิจยังไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้นนะครับธุรกิจที่สองก็จะเป็นในส่วนของกลุ่ม Enterprise and Life นะครับก็ หลักๆจะเป็นการเสริมองค์กรนะครับ อ่าเป็นการเซตระบบให้องค์กรต่างๆนะครับเช่นอ่าสมมุติร้านค้าเราอ่ะอยากผมยกตัวอย่างนะสมมุติร้านค้าเราอยากได้แบบเครื่องสแกน คิว อาร์ code อะไรอย่างเงี้ยก็จ้างsabuyมาทำได้นะครับอันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะที่จริงเขามี บริษัทองค์กรของเขาที่โคกันอยู่ละนะ โอเค นะครับแล้วก็ จ้างไอ้ พวก องค์กรต่างๆเขาสามารถจ้างให้ มาลงระบบ เอช อาร์ ได้นะครับ เอช อาร์ ก็คือบริษัทเกี่ยวกับการจ่ายเงินนะครับเกี่ยวกับทรัพยากรบุคคลนะเขาก็จะวางระบบไว้นะครับสมมุติคุณอ่ะไม่มี ไม่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับ เอช อาร์ หรือว่าไม่มีระบบเกี่ยวกับ เอช อาร์ เลยนะครับก็ก็ให้sabuyจ้างsabuyมานะครับให้มาเขามาลงระบบแล้วก็ทำระบบให้คุณเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเสริมขององค์กรนะครับอันนี้อาจจะ ไกลตัวของเราไปนะ โอเคอันนี้ธุรกิจที่สองนะครับ ต่อไปธุรกิจที่สามของsabuyนะครับก็ อ่า Payment and Wallet นะครับตรงนี้ก็ เอาให้เข้าใจง่ายๆแล้วกันนะครับก็ ทำเกี่ยวกับอืม โมบายนะครับไอแอปพลิเคชันต่างๆหรือจะเป็นพวกแนว mobile banking อ่ะนะครับ พวกเหมือนพวกที่แบงค์ทำอ่ะซึ่งธุรกิจตรงนี้ค่อนข้างที่จะสำหรับผมนะส่วนตัวผม น่าจะสู้พวก ที่เขาอยู่มานานไม่ได้พวกแบงค์นะครับหรือว่าพวก แอปซื้อขายของรับฝากเงินอะไรที่เขาอยู่มานานไม่ได้อันนี้ผมว่า อ่าน่าจะลำบากนะครับน่าจะสู้คู่แข่งยากนะธุรกิจที่สามเนี่ยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะธุรกิจที่สี่นะครับก็จะเป็นในส่วนของสินเชื่อและประกันภัยนะครับก็อันนี้ก็ เข้าใจง่ายนะก็ให้กู้นะครับมีสินเชื่อ ผ่านแอปได้เลยนะแล้วก็ ขายประกันนะครับซึ่งก็ก็ผมก็มองว่า มันก็เสียเปรียบ คู่แข่งนะครับที่เขาทำประกันอยู่แล้วนะ นะครับหรือที่เขาทำสินเชื่ออยู่แล้วก็เหมือนกับตะเกีย ผมว่าสู้สู้คู่แข่งยากนะครับ ธุรกิจที่สามกับที่สี่เนี่ยผมว่าไปลำบาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ธุรกิจที่ห้านะครับ ของเขาก็ อ่ะเกี่ยวกับ สื่อใช่ไหม นะครับ ก็เป็นการวางระบบเทคโนโลยีเกี่ยวกับการพวกสื่อ ให้องค์กรต่างๆนะครับก็คล้ายๆกับธุรกิจที่สองแหละนะครับสามารถเอามารวมกันได้เลยก็คือการเซตระบบอ่ะ การเซตระบบมันก็จะมีหลายอย่างเช่นเซตระบบ เรื่องนู้นเซตระบบเรื่องนี้อันนี้ก็จะเป็นเซตระบบเรื่องสื่อให้องค์กรนะครับ ที่จริงไม่น่าไม่ต้องแยกก็ได้นะ ที่ <laughs> จริงเอาเป็นรวมอันที่สองก็ได้นะครับถ้าจะอธิบายให้เข้าใจง่ายนะก็คือการเซตระบบเข้าองค์กรนั่นแหละนะครับแต่ว่าแค่แยกเรื่องกันนะ ต่อไปนะครับ Venture นะครับอ่ะ Venture ก็จะลงทุนลงทุนกับผู้ประกอบการ วิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะครับ ที่ดำเนินการเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะ ก็ก็ อันนี้ถ้าจะแปลง่ายๆนะครับภาษาไทยเนี่ยชอบให้แปลนะนะครับถ้าจะให้แปลง่ายๆก็เขาก็ลงทุน ในบริษัทอื่นนะครับก็เป็นเหมือน holding นั่นแหละนะครับก็ซื้อบริษัทอื่นที่เห็นล่าสุดก็เป็นซิงเกอร์นะครับแล้วเขาก็น่าจะไปพัฒนาเทคโนโลยี ในเรื่องของ ด้านต่างๆให้ซิงเกอร์ก็แล้วแต่ตามตกลงกันนะครับ ก็มีหกธุรกิจนะแต่ผมว่า ธุรกิจหลักอ่ะ มีแค่หนึ่งกับสองนะครับ นะธุรกิจหลักก็มีแค่หนึ่งกับสองก็คือ ให้บริการใช่ไหมให้บริการด้วยเทคโนโลยีนะครับ แล้วก็ให้บริการเทคโนโลยีให้องค์กร มีสองอย่างนะครับให้ ให้ให้คนทั่วไปนะครับอย่างแรกนะให้คนทั่วไปอย่างที่สองก็คือให้องค์กรเซตระบบเทคโนโลยีให้องค์กรนะครับมีสองอย่างเท่านั้นแหละนะครับ เขาเขามีหกอย่างแต่ผมสรุปได้สองอย่างนะที่เป็นสองอย่างใหญ่ๆนะครับ อ่ะแล้ว ประเด็นคือ น่าซื้อไหมนะครับ เอาจริงๆอ่ะธุรกิจเทคโนโลยีเนี่ยมันพูดยากมากเลยนะครับ มันอยู่ที่ว่าอย่างแรกอ่ะคือ เขาเอาเข้าเทคโนโลยีมาในช่วงไหนใช่ไหมเทคโนโลยีพวกนี้ ในยุคที่เขาเอาเข้ามาในประเทศไทยใหม่ๆอ่ะมันอาจจะดูว้าวไง มันอาจจะดูว้าว นะครับเพราะประเทศไทยไม่ค่อยมีใช่ไหมครับไม่ค่อยมีมันก็เลย ผลประกอบการมันก็เลยโตไวนะครับมันก็เลยดูว้าวเพราะเขาเริ่มจากธุรกิจขนาดเล็กแล้วก็ ขยายขยายขยายจากพวกเนี้ยนะแล้วก็เอา เทคโนโลยีของเขาไปวางไว้ในองค์กรต่างๆนะครับ คือมันมีอยู่สองปัจจัยนะครับที่ทำให้เขาโตไวนะ อย่างแรกก็อย่างที่บอกอะว้าวใช่ไหมเพิ่งเข้ามาประเทศไทยว้าวนะครับแต่มันอาจจะเป็น ธุรกิจอ่าปลายเป็นเทคโนโลยีด้านปลายของต่างประเทศแล้วหรือเปล่า เข้าใจปะ นะครับคือไอ้พวกเนี้ยต่างประเทศเขาทำมานานแล้วนะแล้ว พอเขาไปซื้อมาเขาอาจจะไปซื้อเทคโนโลยี ปลายๆของต่างประเทศอ่ะแล้วเขาก็เลยได้ต้นทุนเทคโนโลยีแบบเนี้ย มาในราคาที่ถูก เพราะต่างประเทศเขาอาจจะมีเทคโนโลยีใหม่ไปแล้วใช่ไหมฮะระบบองค์กรอะไรใหม่ๆตู้ที่ล้ำสมัยกว่านี้ อ่านี่ยกตัวอย่างนะนะครับเขาก็เลยขายให้ในราคาถูกหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ได้โจมตีนะแต่ว่าอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ ใช่ไหมมันก็ พูดยากอะว่ามันอาจจะโตได้แค่ช่วงนี้ นะครับแล้วหลังจากนี้ล่ะเพราะว่าบริษัทเขาเพิ่งเพิ่งเปิดได้ตอนปีห้าเก้าใช่ไหมครับเนี่ยถ้าเราไปดู ถ้าเราไปดูอ่า เรื่อง เนี่ย มันมี มันมีตอนที่ว่า ประวัติความเป็นมาของบริษัทอยู่อะนะครับ คือมันก็พูดยากอะเขาอาจจะซื้อมาช่วงตอนที่ปลายนั่นพอดีนะครับแล้ว ถ้ามีคู่แข่งเข้ามานะครับถ้ามีคู่แข่งเข้ามาทำนะครับ อย่างพวกเนี้ย คือมันมันมันวัดกันที่ต้นทุนนะนะครับมันวัดกันที่ต้นทุน ใช่ไหมครับ เนี่ย พวกสมาร์ทการ์ดถ้าสมมุติอ่ามันมีบริษัทอื่นที่เขามาทำแล้วเขาต้นทุนถูกกว่า แล้วเขาเทคโนโลยีใหม่กว่าเวลาเซตระบบองค์กรเขาทันสมัยกว่าอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะสู้เขาไม่ได้เพราะว่าก็จะกลายเป็นว่าเราซื้อมาแพงกว่าใช่ไหมอย่างสบายซื้อมาแพงกว่าคือใครลงเทคโนโลยีก่อนก็ต้องซื้อแพงก่อนนะ เออ นะครับมันก็อาจจะได้แค่ช่วงต้นหรือเปล่า ใช่ไหมครับอันนี้คือความเสี่ยงของเทคโนโลยีมันเลยเป็นเหตุผลที่ว่าดรนิเวศหรือวอลเลนไม่ค่อยชอบนะครับมันไม่ค่อยชอบมันไม่ยั่งยืนอ่ะ นะครับ โอเค มันกลายเป็นว่าถ้าเขาอยากจะแข่งได้เขาต้องไปซื้อเทคโนโลยีใหม่มาเขาก็ต้องลงทุนใหม่ไปเรื่อยๆแล้วมันแพงนะพวกเทคโนโลยีพวกนี้มันค่อนข้างที่จะแพงนะครับแล้วก็ต้องเปลี่ยนใหม่เรื่อยๆเปลี่ยนใหม่เรื่อยๆกลายเป็นว่าไม่โตแต่เงินไปจมกับเทคโนโลยีนะครับ อ่า นะครับ อันนี้อันนี้ในมุมมองของผมในการไปต่อของเขานะนะครับ แต่จริงๆอ่ะหลักๆอ่ะถ้าหุ้นประเภทนี้ วิเคราะห์ก็มันก็เป็นปัญหาโลกแตก <laughs> เถียงกันไปก็ไม่จบนะครับ ก็ดูกราฟไปเลยนะครับ ใช้กราฟช่วยไปเลยนะนะครับ เพราะเราไม่รู้หรอกเทคโนโลยีมีเป็นพันบริษัทใครจะเอาเข้ามาบ้าง แล้วเขาจะเอาต้นทุนถูกหรือแพงไม่มีใครบอกต้นทุนหรอกใช่ไหมครับ เออ นะครับ เราก็รู้ผ่านกราฟแหละว่า เขาจะ ทำต่อไหมนะครับ หรือว่ามันจะ ไปได้ไกลไหมนะครับ ก็ดูผ่านกราฟนะครับ ตอนนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบห้า เดือนมีนาคมนะครับ ตัวสบายก็ เป็นขาลงนะครับ ลงมาจาก ยี่สิบ อ่า ลงมาจาก สามสิบ กว่านะครับ สามสิบ กว่า สามสิบแปด สูงสุดเนาะ สามสิบแปด ตอนนี้ก็อยู่ที่ สิบเอ็ด นะครับ เนี่ยหุ้น คือเนี่ยจุดเด่นของหุ้นเทคโนโลยีนะนะครับ จุดเด่นก็คือมันมาไวไปไวนะครับ มาไวไปไว มันไม่ใช่ วี ไอ อ่ะนะครับ แล้วคุณ คุณจะเป็น วี ไอ จำเป็น หรอใช่ไหม อ่า คุณ ถ้าคุณเล่นหุ้นพวกนี้คุณต้องมีวิชานะครับ คุณต้องมีวิชาพอสมควร ก็คือต้องรู้เทคนิคอ่ะ ต้องรู้มากกว่าพื้นฐานนะครับ ตอนนี้มันเป็นสัญญาณขายอยู่นะครับ ถ้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือผมมองว่าตรงเนี้ย อ่า มันอยู่ในโซนขาลงนะครับ มันเป็น rebound ในโซนขาลงนะ มัน rebound มาช่วงเดือนธันวาคมนะครับ จาก สิบ บาทนะ rebound มาแถว สิบสาม บาท ตอนนี้มีแนวต้านอยู่ สิบสาม กับ สิบห้า นะครับ สิบห้า บาทก็จะเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างที่จะแข็งอยู่พอสมควรนะครับ อ่า แล้วก็ แนวรับที่เป็นแนวรับหลักของมันเลยนะ ตอนนี้อยู่ที่ สิบเอ็ด นะครับ อ่า อยู่ที่ สิบเอ็ด นะ ซึ่ง ถ้ามันปล่อยให้มันหลุดลงไปอ่ะ เรื่องใหญ่นะครับ มันจะเป็นขาลงในระยะแบบยาวแล้วไม่รู้จะกลับขึ้นมาได้ไหมนะ มันปล่อยหลุดไม่ได้นะครับ เนี่ย สิบเอ็ด เนี่ยนะครับ ตามเทคนิคแล้วปล่อยหลุดไม่ได้นะ นะครับ ถ้ามัน ปล่อยหลุดนะครับ อ่ะ แม็กดีมันจะวิ่งตัดลงมานะครับ ถ้าวิ่งตัดลงมาก็ยาวครับ เกมยาวนะ คือไปยาวลงยาวนะครับ ประกอบกับ time frame ระยะยาวนะครับซึ่งเป็น time frame เดือน ก็กำลังจะทำสัญญาณขาย มันทำที่จริงๆมันทำสัญญาณขายใหญ่มาครั้งหนึ่งแล้วนะ ตอนช่วงเดือนสิงหาปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ทำมาละหนึ่งครั้ง แถว สิบเก้า บาทนะครับ เป็นสัญญาณขายใหญ่เลยนะ สิบเก้า ทำมาทีหนึ่งนะครับ แล้วตอนนี้ก็จะเกิดสัญญาณขายใหญ่อีกซ้ำซ้ำซ้ำเติมมันไปอีกนะครับ คือ แม็กดี ตัดศูนย์ลงไปแล้วก็ทำ เดดคอร์ส เส้นสิบตัด ยี่สิบห้า เดือนลงมาอีกนะครับ อ่า ซึ่งตอนเนี้ยอ่าก็จะมี indicator ที่ชื่อ Sto ลงมาอยู่ข้างล่างนะครับมันก็อาจจะยื้อ ไม่ให้เกิดการลงแรงได้ก็อาจจะเลือกที่จะ sideway ระหว่างเก้าบาทในระยะยาวเก้าบาทถึง สิบสี่ถึงสิบห้าบาทเนี่ยนะครับ เอาเป็นว่าผมให้ กรอบบนอะประมาณสิบห้าแล้วกันนะ เก้าถึงสิบห้านะครับอันนี้เป็นกรอบใหญ่ของมันนะครับเก้าถึงสิบห้าอาจจะ sideway อยู่เงี้ย ไปเรื่อยๆนะครับแล้วสุดท้ายถ้า แมค ดี มัน วิ่งลงไปเรื่อยๆตัดลงไปเรื่อยๆสุดท้ายมันก็จะหลุดเก้าไปในที่สุดนะระยะยาวอะนะครับแต่เอาเป็นว่าเอาเนี่ยเอาช่วงช่วงนี้ก่อนนะครับช่วงเนี้ย มีโอกาสหลุดสิบเอ็ดค่อนข้างสูงนะครับ อ่า แล้วก็จะลงยาวแล้วตัวนี้ก็จะกลายเป็น ฐานลงแบบ มุดลงไปเท่าไหร่ก็ได้อะนะครับ โอเคนะ เอาเป็นว่าไม่ยังไม่น่าสนใจครับมันจบรอบใหญ่ไปแล้วอะนะครับแล้วตอนนี้มันกำลังจะลงไป ที่ไหนก็ได้นะครับไม่น่าสนใจเลยนะครับ พื้นฐานก็เปลี่ยนแปลงได้ไวใช่ไหม แล้วก็ในส่วนของกราฟเทคนิคก็ไม่ดีนะครับ คือถ้าคุณจะเล่นพวกนี้คุณต้องรู้กราฟเทคนิคคุณต้องหวดมาตรงนี้แล้วนะเนี่ยกราฟเทคนิคอ่ะ คุณต้องเล่นตอนที่มันอยู่เหนือศูนย์แล้วก็เหนือสัญญาณนะครับเนี่ย ตอนช่วงช่วงกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบเอ็ดอ่ะ เนี่ยมันต้องกล้าเป็น วี ไอ ตรงเนี้ยแล้วก็คุณก็ต้อง ถ้ามันมีสัญญาณขายคุณก็ต้องขายคัดไปเรื่อยๆเพราะว่าตอนนั้นมันยังเป็นหุ้นขนาดเล็กอยู่เราไม่รู้หรอกว่าโปรเจกต์เขาทำจริงไม่จริงหรือว่าเขาจะทำต่อไม่ทำต่ออย่างเงี้ยมันก็ต้องขายเป็นระยะระยะนะครับซื้อมาสามขายแปดนะครับ ขายแปดอ่าดันกลับมีไม่มีสัญญาณซื้ออีกก็ซื้อใหม่สิบนะครับสิบแล้วก็มีสัญญาณขายอีกใช่ไหมมีสัญญาณขายอีกก็ขายอ่าเท่าทุนไปสิบใช่ไหมครับอ่าแล้วมีสัญญาณซื้อกลับมา อีกแถว สิบสี่นะครับ อ่าสิบสี่แล้วไม่มีสัญญาณขายเลยนะครับไปมีสัญญาณขายที ยี่สิบหกอย่างเงี้ยเออเนี้ยวิธีเล่นหุ้นเทคนะครับ เนี่ยแล้วสุดท้ายก็ได้เยอะใช่ไหมได้ตั้งหลายรอบนะครับได้ตั้งหลายรอบแล้วก็อ่ะพอลงแล้วก็ไม่มีสัญญาณซื้ออีกเลยฉันก็เลิกใช่ไหมครับฉันก็เลิก นะ แค่นั้นเองนะครับ พื้นฐานมันดูยากนะ โอเคนะครับใครชอบคลิปนี้นะครับก็รบกวนกด ติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นในส่วนของ หุ้นอะไร ก็ ติดตามรับชมกันได้นะครับขอบคุณทุกท่านมากครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ